หนุ่มเวียร์ดินเนอร์ใต้แสงเทียนค่ะ ประกาศข่าวให้ทุกคนทราบหลังจากที่หลายคนเองตกใจเลยนะคะ เมื่อทางด้านของเวียร์และเบลล่าประกาศค่ะว่ายุติความสัมพันธ์เหลือเพียงแค่ตำนานเท่านั้น ตัดสินใจลดสถานะรักลงเหลือเพียงแค่พี่น้อง โดยหนุ่มเวียร์เองก็บอกกับตัวเองว่า มีการคุยกับสาวๆนอกวงการล่าสุดอินสตาแกรมเวียร์ได้โพสต์ภาพจับมือดินเนอร์สุดหวานกับเพื่อนหลังจากร่วมทริปกัน โดยระบุว่าวันนี้ว่างๆ ใครยังไม่ได้ดูเวียร์เคชั่น EP 11 คุณนัดเจอโน่น นัดเจอนี่ และการกลับมาครั้งนี้เฮียเวียพร้อมกับการเริ่มต้นในการเดินทางเป็นบักนัด ความสุขสนุกสนานเริ่มต้นเหมือนกับการใส่เดรสสีเหลือง ดินเนอร์กันใต้แสงเทียน แบบขนลุกนิดๆเลยแหละค่ะ งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบเลย เป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ